สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้เราก็มาอยู่กับสองสาวหล้าคือเก่าพี่น้องมื้อนี้สาวหล้าก็สิมา VS เรื่องที่ว่าตอนหาเงินกับตอนกินเงินเนาะพี่น้องเนาะนี่คือตอนนี้เราก็สิพาทุกคนมาเบิ่งตอนหาเงินก่อนพี่น้องแล้วบัดนั้นสิพาทุกคนไปเบิ่งตอนกินเงินหรือว่าตอนใช้เงินหั้นนะ <laughs> นี่ตอนหาเงินก็คือเสื้อผ้าหน้าผมก็สิประมาณนี้แล้วก็มาตากแดดเนาะพี่น้องตากแดดนี่แหละเออ ตากแดดตากลมตากฝนตอนหาเงินก็คือเพื่อไล่ไข่ย่อยนะทุกคนเบิงนี่คือตอนหาเงินเนาะอยู่ที่สวนกล้วยนะคือเก่าพี่น้องจักดึงกล้วยจักแทกกล้วยจักอีสังอึกทึกนึกนองนะทุกคน นี่ตอนหาเงินกับตอนใช้เงินมันก็สิมีความแตกต่างกัน ตอนหาเงินนี่คือแบบเราหาเงินวันหนึ่งหนึ่งแสนสามสิบพันกีบ บัดตอนเฮากินเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามื้อกินมื้อหนึ่งเบิดเท่าใดเนาะทุกคนบ่แม่นมื้อหนึ่งดอกกินประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละเออนี่ตอนหาเงินก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยเหือไหลไข่ย่อยสาวน้อยสาวนางสาวอังเพิ่นก็สิเป็นลมแหละแปลว่าตากแดดหั้นนะตอนหาเงินนี่ก็สิประมาณนี้เลย ทุกคนก็คือเหือไหลไข่ย่อยเบิ่งสภาพนี่ดูเสื้อผ้าหน้าผมจ้า <laughs> มา VS กันเลย นางน้อยมันก็หน้ามันก็สิแหล่ๆเนาะตอนมันไปหาเงินนี่ตอนมันกินเงินนี่โอ้ยหน้ามันขาวขนาด เบิ่งเสื้อผ้าหน้าผมมันก็สุดยอดจริงๆ นี่เราสิพาทุกคนไปหาเงินเนาะตอนนี้ ไปแบกกล้วยบ่แม่นเราไปแทกกล้วยจ้าบ่ได้แบกกล้วย อันนี้คือเขาเจ้าแบกเองเราก็มารีวิวให้เบิ่งการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ที่สปป.ลาวเราก็คือ มาเฮ็ดเวียกนำคนจีนนะทุกคนบางคนก็ไปเฮ็ดเวียกนำคนเวียด แต่ว่าเรานี่อยู่ใกล้อ่ากับอันนั้นกับบริษัทจีนเราก็เลยมาเฮ็ดเวียกนำจีนเนาะตอนนี้ก็เป็นตอนที่เขาตัดกล้วยเข้าโรงงานเด้อจ้าทุกคนกล้วยความมันหลายช่วงนี้นี่ยังบ่ทันเบิดเท่าใดกล้วยเขานี่บักหลายๆเลย คือกล้วยนี่น่าจะประมาณกลางเดือนสี่จั่งสิเบิดเนาะตอนทำอิฐหั้นว่ากะว่ามันสิฮอดเดือนสี่หรือว่าท้ายเดือนสามมันเบิด แต่ว่าตอนนี้มันคือยังบักหลายๆเลยทุกคนกล้วยหั้นน่ะเพราะว่าทีมงานเราก็เป็นทีมงานที่ไปหมายกล้วยไว้เนาะทุกคนให้เขาตัดเข้าโรงงานเนาะเราก็เลยรู้ว่ากล้วยในล็อกมันยังหลายโพดนะทุกคนบ่เบิดจักเทื่อเพราะว่ากล้วยมันโคตรหลายเลย นี่เบิ่งติสภาพตอนนี้ก็คือมันแดดมากเลยทุกคนช่วงนี้แฮ่งแดดได้ทุกคนเอ้ยอยู่ประเทศลาวเรานี่แดดขนาดเลย โดยเฉพาะแม่นยามเดือนสี่เดือนห้าเนาะอากาศมันก็สิร้อนบางทีแบบว่ามัน ฟ้ามันครึ้มมันมืดแต่มันอ้าวหลายมันอ้าวอ้าวนะพี่น้องแบบว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พ่อแม่ประชาชนจูดไร่ถางสวนเนาะเฮ็ดไร่แล้วเด้เขาก็สิเริ่มจูดไร่ถางสวนหื้อไร่หื้อนาแล้วเนาะเพราะมันสิฮอดฤดูกาลแล้ว อีกจักหน่อยฝนตกก็ฮอดฤดูกาลปลูกมันต้นซักข้าวปลูกนาเอ้ยบ่แม่นดำไร่ดำนาอีกเนาะก็สิฮอดยามมันแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เราก็มาทนกับสภาพอากาศคือสภาพอากาศมันร้อนมากๆเลยทุกคนจ้าตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าช่วงเดือนสี่เนี่ยอากาศมันสิร้อนอ้าวแบบว่า แนวเขาจูดไร่เด้มันก็สิอ้าวๆแหน่จักหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องได้ทนต่อสภาพอากาศแบบนี้แหละสู้แดดสู้ฝนพี่น้องเฮ็ดอ่าเวียกเฮ็ดงานนี่เพื่อสิได้เงินเนาะโอ้ยบ่แม่นง่ายพี่น้องผู้ใดบ่เคยผ่านความลำบากก็น่าสิบ่รู้เนาะว่าการหาเงินมันโคตรลำบากส่ำใดเลย บางคนแบบพ่อแม่มีแล้วเขาก็หาใช้เงินนำพ่อแม่หั้นนะมันก็สบายเนาะพี่น้องแบบบางคนเขาก็หาเงินแบบมันยังแบบเขาบ่เคยตากแดดหั้นนะเขาก็สิบ่เข้าใจเนาะว่าการหาเงินที่ตากแดดมันโคตรแบบเมื่อยขนาดเลยกว่าสิได้เงินเนาะพี่น้อง แถมค่าแรงของเราเขาก็จ่ายวันหนึ่งแสนแสนสามสิบพันกีบเนาะเขายังบ่ทันเพิ่มเทื่อพี่น้องยินเขาว่าบัดนั้นเขาจั่งสิเพิ่มจากมื้อใดเนาะเขาจั่งสิเพิ่มหั้นเบิ่งนำกันเลยว่าเขาสิเพิ่มมื้อใดเนี่ยสิพาพี่น้องมารีวิวอยู่โรงงานบัดนี้ อันนี้คือตอนเขาสิเขาตัดกล้วยเขาสับกล้วยบ่เขาเอิ้นเขาปาดกล้วยว่าหยังประมาณนี้แหละเราก็บ่ค่อยรู้หยังเกี่ยวกับโรงงานดอกมาถ่ายไว้ซื่อๆเดินผ่านมาก็ถ่ายไปถ่ายมาพี่น้องเอ้ยเป็นคลิปที่แบบซ้ำๆเดิมๆเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดเวียกอยู่แต่สวนกล้วยประจำนะ มาทุกคนอันนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าการใช้เงินบัดนี้ <laughs> เบิ่งเสื้อผ้าหน้าผมก็สิแตกต่างจากการไปหาเงินเนาะทุกคนเบิ่งสาวนางเพิ่นก็มีการใส่เสื้อโซนิดนึงว่าซั่นหน้าตาก็สิแบบแจ่มๆแหน่หั้นนะแบบแต่งตนแต่งตัวนิดนึง <laughs> ตอนมากินกับตอนหาเงินนี่มันโคตรต่างกันเลยนับแต่เสื้อผ้าหน้าผมนะทุกคน สภาพแต่ว่าเหือไหลไคย่อยยังคือเก่าตอนหากะเหือไหลไคย่อยบัดตอนกินเหือไหลไคย่อยเพราะว่าแม่นหยังมันอากาศมันร้อนหลายว่าซั่นเฮาก็สิพาทุกคน คลิปเก่าเมื่อวานนี้แหละมา VS กันซื่อๆพี่น้อง คลิปเก่าที่พาทุกคนไปกินหมูกระทะอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะหรือว่าซี้นดาดเนาะคนลาวเขาเอิ้นว่าซี้นดาดก็บุคคลละหกสิบห้าพันกีบเนาะแต่ว่าอ่าพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นว่าโอ้มันโคตรถูกก็ได้เพิ่นว่าอ่าคนหนึ่งหกสิบห้าพันกีบถูกกว่าเงินบาทก็คนละร้อยบาทเนาะถ้าฝั่งไทยเขาสิเอาสองร้อยบาทขึ้นขึ้นไปเนาะคนหนึ่งหั้นนะคันเป็นบุฟเฟ่ต์หยังประมาณนี้เนาะเขาว่า แต่ว่าทางเรานี่มันโคตรถูกเลย มันโคตรถูกแต่ว่าแนวกินก็บ่หลายปานใดเด้อพี่น้องฝั่งไทยเขาก็อาจสิมีกุ้งมีหยังมีหมึกมีหยังหั้นแหละเนาะเพราะว่าราคามันก็แพงกว่ากัน แต่ว่าทางเราเนี่ยมันมีแค่ซี้นแหละมีซี้นไก่ซี้นหมูแล้วก็มีผักมีเส้นแล้วก็มีปูอัดมีลูกซอกลูกชิ้นประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่าคนหนึ่งหกสิบห้าพันกีบ ถามว่าคุ้มบ่ในการกินมันก็บ่คุ้ม เพราะว่าเรากินน้อยนะทุกคน เบิดสี่คนนี่เรากินแบบแค่ว่าสี่ห้าจานเท่านั้นนะ เราไปตักซี้นมาสี่ห้าจานเท่านั้น แล้วก็อิ่มนะทุกคน ถามว่ามันคุ้มบ่กับเงินที่เราเสียไปมันก็บ่คุ้ม แต่ว่าเราก็อยากหาความสุขให้ตัวเอง เพราะว่าคันเราไปซื้อแล้วก็มาเฮ็ดเองมันก็สิเบิดหลายกว่านี้อีก หลายกว่าสามแสนปลายหั้นนะทุกคน เพราะว่ามันก็ต้องได้ซื้อเนื้อซื้อหยังซื้อนี่ซื้อนั่นมาเขาก็แพงแน่หั้นนะทุกคน มันก็คุ้มอยู่ คันคิดไปคิดมาเนาะ คันเราซื้อมาเองก็คันว่าเรากินสามสี่อิ่มก็คือสิหนักเติบอยู่ เพราะว่าซี้นหมูกิโลหนึ่งเก้าสิบพันกีบเนาะ แล้วก็เราซื้อผักอีก ทีละโลทีละโล แล้วก็มาซื้อหมึกซื้อปูเอาปูอัดซื้อลูกซอกลูกชิ้น โอ้มันก็หลายเติบนะทุกคน ถ้าเราไล่ใส่ว่าเราไปเฮ็ดเองอยู่เรือนเนาะ เรามากินอยู่ร้านเขานี่ถือว่าสะดวกสบายอีกนะ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมาย มาฮอดร้านก็เขาตั้งหม้อแล้วเราก็ไปตักเอาแนวกินแนวอยากนี่แหละ ตักเอาตักเอาเราก็มาดาดแล้วก็กินเลยนะทุกคน นี่อันนี้คือสภาพตอนเราไปใช้เงินเด้อ <laughs> ใช้เงินมื้อหนึ่งถูกอยู่สามแสนห้าสิบพันกีบ หรือว่าห้าร้อยบาทเงินไทยเนาะทุกคน ตอนเราหาก็คือได้วันละหนึ่งแสนสามสิบพันกีบ ก็บ่ฮอดอ่าประมาณสองร้อย สองร้อยบาทนี่แหละ เออ เราหาเงินได้มื้อหนึ่งสองร้อยบาท บัดเราไปกินมันเบิดมื้อหนึ่งห้าร้อยบาทพี่น้อง มันก็โคตรแบบว่าต่างกันอีหลีเนาะ คนหากับอันนั้นใช้ก็คือมันต่างกันอีหลีหั้นแหละทุกคนจ้ะ นับแต่คนมาเฮ็ดเวียกกับคนกินอีหยังนี่แหละ อู้ยมันก็นี่ซี้นดาดซี้นดาดเมื่อวานนี้นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็อยากกินอีกแล้ว ดูสิดูสิ นี่สนางเพิ่นก็ยำเอายำเอา มื้อหน้าเรามีโอกาสหรือว่าเราได้เงินแล้วเราก็สิพากันมากินอีกรอบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันอร่อย ติดอกติดใจอยากกินอีกแล้วทุกคน เฮ็ดเวียกมื้อนี้ก็จ่มหาแต่อยากกินซี้นดาดนะทุกคน <laughs> โอเค มื้อนี้ก็พาทุกคนมา VS เรื่องหาเงินกับเรื่องใช้เงินเด้อจ้ะทุกคน มันก็มีความแตกต่างกันหลายเนาะทุกคน ตอนเราหาคือแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมก็มันก็สิต่างกัน และก็การใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าอยู่ประเทศลาวเราเนาะ อ่า เงินเงินกีบเราเงินอ่อนค่าหลายทุกคน อ่า ค่าแรงของเราก็สิต่ำ แล้วก็การใช้จ่ายมันก็สิแพงกว่ากันเนาะ แบบว่าสินค้ามันแพงเนาะ บางทีสินค้ามาจากต่างประเทศเขาก็สิไล่อ่าราคาหรือว่าเรตเงินบาทให้เลยเนาะทุกคน แต่ว่าคันเป็นสินค้าอยู่ประเทศลาวเขาก็ยังไล่เป็นเงินบาทหั้นนะ เออ สรุปว่าคือทุกอย่างเขาไล่เป็นเงินบาทเบิด เขาไล่เรตสูงอิหยังประมาณนี้หั้นแหละทุกคน เราก็เลยต้องจำใจ ถึงว่าค่าแรงของเราสิน้อย แต่ว่า ค่าสินค้ามันโคตรแพงเลยเนาะ <laughs> แต่เราก็ต้องสู้ชีวิตเนาะทุกคน เราก็ต้องสู้นำกันเนาะ บ่ว่าเงินมันสิอ่อนค่าส่ำใด แต่ว่าเราก็ต้องสู้หาเงินมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองให้ได้นะทุกคน เฮาหาทุกมื้อนี้บ่หาให้แบบว่ามันเก็บได้เก็บได้หยังดอกทุกคน หาพอแต่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ หาเช้ากินค่ำ พอได้กินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อก็ถือว่าโอเคที่สุดแหละ เพราะว่าซุมื้อนี้เงินบาทมันขึ้นแฮงเนาะ เรทเงินบาทขึ้นแรง แล้วก็เงินกีบลาวเฮาก็อ่อนค่าทุกทีเลย ซึ่งแบบเงินเฮาหามื้อหนึ่ง หนึ่งแสนสามสิบพันกีบ แล้วก็ภาษาหยังที่เฮาสิแบบว่าสิได้เก็บหั้นนะ แม้นเฮาซื้อกินมื้อหนึ่งก็เบิดแล้ว สามสิบพัน อันนั้นแสนสามสิบพันเนาะ คันเฮาไปซื้อกินซื้อยา เพราะว่าซี้นหมอกซี้นหมูอยู่บ้านเฮาก็โคตรแพงเลยนะทุกคน ซี้นหมูก็กิโลหนึ่งเก้าสิบพันกีบพู้นได้ บ่คือแต่กี้เนาะ แต่กี้หั้นโลหนึ่งสามสิบห้าพันกีบหนึ่งพี่น้อง บัดเดี๋ยวนี้นี่หยังก็แพงเบิด เฮาก็ต้องหาเพื่อได้กินได้อยากนั่นแหละ บ่ว่าต้องได้เก็บได้หยังดอกพี่น้อง อ่าโอเคจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็สิขอตัวไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลย ใครที่เข้ามารับชมรับชมคลิปน้องลามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลาคือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็โตส่ำนี้จ้า พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย กินสิดัดชิวๆมากเลย